สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำไมคะลูก
หนูหนูมีอาหารแบบนี้อ่ะที่แม่ทำมาให้อ่ะ
อืม
มันคืออาหาร
เสร็จแล้วใช่ไหม แม่ทอดเสร็จแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
น่ากินไหมคะ
คือ น่ากินอ่ะ
เอ้ย
เมนูนี้ก็เป็นเมนูดีนะ
เมนูหมูส้มทอดใช่ไหมลูก
ใช่
อร่อยไหมคะ
อร่อยแน่นอน
ค่ะ ชื่อตาย
แต่ว่าจะเผ็ดหน่อย
ชื่อตาย นี่ อร่อย ไหนชิมให้แม่ดูสิ
อร่อย
หนึ่งคำ
อือฮึ อ่ะ
อืม เก่ง กินพริกด้วย เก่งจังเลย
อ่ะ
อืม เยี่ยม อร่อยไหมลูก
แบบ
มากินผักด้วย โอ้ เก่งมากเลย มากินผักด้วย
อร่อย
ได้ เยี่ยม อืม
อร่อยนะรสชาติอร่อย
ยกมือ อืม